อ๋อ ในที่สุดเราก็เจอป้ายแล้วครับทุกคน ตลาดน้ำจามจุรียินดีต้อนรับนะครับ
แลนด์มาร์กอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ค่ะ ถ้ำเสือ ชื่อก็บอกว่าถ้ำเสือ มาก็ต้องเจอเสือ ทางเข้าตลาดก็มีเสือแล้วทุกคน ถ้าไปเที่ยวก็จะดีนะ วันนี้ Rasorn On Air กับ Travel เราจะพาทุกคนบุกถ้ำเสือไปหาลูกเสือ เอ้ย ไม่ใช่ ไปหาของกินที่แสนจะอร่อย กับตลาดริมน้ำจามจุรีที่แก่งกระจานค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นตลาด eco-friendly เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก่อนจะไปดูขอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ
อ๋อ ในที่สุดเราก็เจอป้ายแล้วครับทุกคน ตลาดน้ำจามจุรียินดีต้อนรับนะครับ
คือเนื่องจากว่าที่นี่เขาเป็นแบบ eco ค่ะทุกคน เราก็เตรียมสิ่งนี้มาด้วยนะทุกคน เนื่องจากว่าแก้วนี้แก้วใหญ่แล้วก็ สองคนแก้วเดียวพอเนาะ และในนี้คือตลาดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาของกินแล้วก็ของกินคือแบบหอมมาก ตรงนี้ตรงนี้ใช่ทองม้วนนี่คือสิ่งที่
ทองม้วน
สิ่งที่ทุกคนที่รีวิวอ่ะเขาก็จะบอกว่า
ทองม้วนอร่อย
ต้องมาซื้อทองม้วนตรงหน้าตลาดหน้าทางเข้าตลาดชิมได้ด้วยนะคะ และถ้าชิมก็คือทุกคนจะต้องไม่พลาดที่ต้องซื้อกลับบ้านไปด้วย
ขนมอะไรคะไข่หงส์
คือตอนนี้เราจะมีที่นั่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งแบบที่นั่ง
ลาน
อ่า ไม้ไผ่ แล้วก็เป็นลานใต้ใต้ต้นจามจุรี ซึ่งที่เขาบอกว่าตลาดจามจุรีก็คือใต้ต้นจามจุรีทุกคน
วันนี้นะคะ ด้วยความที่เรารู้ว่าตลาดเนี่ย low carbon เราก็เลยพกสิ่งนี้มา นี่คือแก้วน้ำเก็บความเย็น
อืม
สแตนเลส สามศูนย์สี่
เดี๋ยว <laughs> ยี่ห้อบอกยี่ห้อเลยไหม
แบบ food grade อันนี้ก็คือยี่ห้อไทโซนะคะ ชื่อดัง
อ่า
ทั้งใน ทั้งในแอปดำและในแอปส้มก็คือชื่อดัง อันนี้เราซื้อมาตั้งแต่ตอนที่ช่วงที่ดังแรกๆ ก็ใช้มาตลอดเลย
อ่า ใช่
สามารถเก็บความเย็นได้ดีมาก ก็คือข้ามวันแล้วอะยังมีแบบน้ำแข็งอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือวันนี้เราจะมาใช้ที่ตลาดจามจุรี ซึ่งตรงคอนเซปต์ของตลาดนะก็คือ
ใช่
low carbon
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้นะครับเนี่ยเปิดให้ดูข้างในมันจะเป็น
อัน อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่เราอะทำการบ้านมาเกี่ยวกับตลาดแห่งนี้
สแตนเลส สแตนเลส สามศูนย์สี่ นะคะ เป็น food grade
อ่าฮะ
สามารถกินได้ แล้วก็แก้วก็จะเป็นแบบฝาสองแบบก็คือมีหลอดในตัว สามารถดูดได้แล้วก็ยกดื่มได้ด้วย
ใน
เดี๋ยวเอามาใช้กับตลาดนี้กัน ไปครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไปได้ สิ่งนี้มานะครับทุกคน ของดีตลาดจามจุรี น้ำกุหลาบปั่น ก็คือเขาเอาดอกกุหลาบทั้งดอก ใส่ลงไปเลยแล้วก็ปั่นก็จะเห็นเศษๆสีชมพูเข้มๆที่อยู่ตรงนั้นก็คือก็ของเป็นของกลีบของน้องดอกกุหลาบนะครับ
แล้วทำไมไม่เอาหลอดใหญ่มา
อันหลอดนี้ก็กินได้ก็ใหญ่พอสำหรับการที่กินปั่น
จริงปะ
ตอนแรกอะ ตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามันคือน้ำมะนาวนั่นแหละที่ใส่ดอกกุหลาบลงไปมันก็คือน้ำมะนาวปั่นใส่ดอกกุหลาบก็กลายเป็นน้ำมะนาวสีชมพูสดใสน่ารัก นี่น้ำดอกดาราก็น่าสนใจ ซึ่งเราสังเกตแล้วว่ามีสองร้านแล้วที่นำเสนอดอกดารา อาจจะเป็น อะไร ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ
เป็น อุ้ยกลิ่นหอม นี่เรากำลังจะไปตามหาอะไรนะ
ไก่ย่างหน้าตลาดไอ้สิ่งนี้ก็น่ากินนะ
ไก่ย่างหน้าตลาด
กินไหม
กิน
ไม้ละยี่สิบ
กิน เป็น
เอาไม้หนึ่งครับ
เป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยกินอ่ะ ค่ะ
มันเหมือนไข่หงส์ไหมครับ อ๋อ น่ารักด้วยนะเป็นกลวยไม้ไม้ไผ่เอ้ยไม่ใช่
ต้องต้องเอามาคืนไหม
ไม่ต้อง อันนี้เป็นกลวยใบตอง ก็สามารถนำไปทิ้งที่จุดแยกขยะได้เลย
ขนมเออใส่อันนี้ก็ได้ค่ะ เอ๊ะหนูกินที่นี่หนูต้องถือไปไงคะต้องถือไปได้ใช่ไหม อ๋อ <laughs>
มีมีพกทอง
นี่ค่ะอึ๊บ
ถ้าปีกปีก
อ่า
ให้กินได้นะคะหยิบเอาเลยค่ะ
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูใช้มือเลยค่ะเอาเธอรับตังทอนให้หน่อย นี่ เราได้ของกินเยอะเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราต้องกลับกลับกลับไปก่อนไหม
กลับก่อนไหม
สั่งไว้ก่อนไหมสั่งสั่งไก่ไว้ก่อนไหมสั่งไก่ไว้ก่อน อ๋อเป็นไรไหมจ๊ะ
ขายยังไงครับ
ปีกยี่สิบบาทค่ะสะโพกหกสิบ
สะโพก
อุ้ย
อีกอีก
ต้อง
เอาสะโพกจองไว้เลยหนึ่งอัน
ไหนเอาสะโพกจองไว้เท่าไหร่ครับ
แล้วก็
เอาอะไรเพิ่มไหม
น่องเท่าไหร่จ๊ะ
น้องยี่สิบปีกยี่สิบค่ะ
ก็เอาน่องสองก็ได้ไปร้อยหนึ่ง
ใช่จ้ะใช่ เอาน่องสองค่ะเป็นหนึ่งร้อยพอดี
น้องสอง
เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
รบกวนหยิบตังค์นิดหนึ่งครับ
เดี๋ยวมาเอานะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวมาเอาครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความ
คือแบบเต็มไม้เต็มมือทุกคนดูดิ
อาจจะต้องเตรียมถาดมาอะไรบางอย่าง
เออใช่ ถ้ามีถาดมาก็จะดีมากเลย เธอมันเป็นการเที่ยวที่แบบว่าเออมันก็ดีนะใช้ชีวิตแบบ slow life อยากกินอะไรก็กินอะไรเงี้ย
เหมือนเราเดินตลาดแถวบ้านแหละ
แม่
แต่ว่าตรงนี้มันก็จะมีความแบบร่มรื่นเออติดแม่น้ำเพชรบุรี
ร่มรื่นใช่ แล้วแบบว่าแม่ค้าก็น่ารักนะคะ
แล้วก็ตรงจุดนี้ในความเป็นจริงก็จะมีที่เที่ยวอื่นๆอยู่รอบๆด้วย
ใช่
อย่างเช่น อย่างเมื่อกี้ที่เราไปเดินหลงมาก็จะเป็นโฮมสเตย์ทุกคนสามารถจองมาได้
<chuckles> ใช่
แต่คนก็จะเยอะหน่อยในช่วงเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ แล้วก็มันเป็นวันหยุดยาวด้วยไง
สงกรานต์อะไรเงี้ย
ช่วงนี้มันเป็นช่วงของวันหยุดยาวนะคะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเทศกาลสงกรานต์อีก เพราะฉะนั้นก็แพลนเที่ยวกันให้ดีๆแล้วกันนะทุกคน
แต่ถ้าใครไม่ได้คิดว่ามาค้างหรืออะไรก็รอบๆนี้ก็จะมีพวกคาเฟ่อีกมากมายเลย
อ่าแนะนำสิคะวันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือขนมจีนน้ำยากะทินะคะ
อืม
อันนี้เป็นแบบพิเศษถ้วยละห้าสิบบาท ถ้าธรรมดาสี่สิบบาท
อืมโอ้ไอ้นี่เยอะมากเลยอะแต่ว่าเขามีผักไหมนะ
มี แต่ว่าไม่ได้คีบมาเพราะว่ามือเต็ม
โอเค เดี๋ยวไปเอาผัก
แล้วก็อันนี้เจ็ดชิ้นยี่สิบบาท
อ่า
ปลาแบบทอดใหม่ๆร้อนๆเลย
ค่ะ
คีบเองด้วยเลือกชิ้นเอง
จริงป่ะโอ้ยน่ารักมากเลย
จริง
อันนี้เป็นขนมถ้วยเรากินไปแล้วนะ
ขนมครก
เอ้ย ขนมครกใช่ ขนมถ้วยอยู่นู่นนะทุกคน
ร้อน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 
ของกินคือแบบของกินแน่นนะวันนี้นะ
คนไทยมันไม่ยอมแพ้อะมันแบบร้อนก็ไม่คาย
เออเนี่ยเหมารวมเลยเธอคนเดียวปะ
ทุกคนเราไปไม่เชื่อไปลองดูเลย ไทยแท้ถ้ากินของร้อนต้องไม่ไม่ไม่คายแล้วเราทำอย่างพวกคุณคิดว่ามันคือใบอะไรให้ดูใกล้
นี่ค่ะ
ๆเราคิดว่ามันน่าจะเป็นมะม่วงหรือไม่ก็ขนุน
ซิมเบิงซิมเบิงขนมเคยกิน
เคยกินใบขนุนอ่อนจิ้มกับยำปลาทูโคตรอร่อย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อุตส่าห์
เท่าไหร่ครับ
อุตส่าห์เอามาให้
ขอบคุณครับอุตส่าห์เดินนำให้ ไปได้อะไรมาอีก ได้ได้สิ่งที่สงสัยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สีชมพูเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
เมื่อกี้น้ำกุหลาบอันนี้น้ำดอกดารา ก็
อ่า
รสชาติจะค่อนไปทางหวานแล้วก็เปรี้ยวไปแลมไปแลมมันเหมือนอะไรสักอย่างที่เคยกินแต่จำไม่ได้
ไหนมากินมั่ง
เพื่ออาจจะนึกได้ก็ได้
เออใช่
มันเหมือนอะไรสักอย่าง
รสชาติเหมือนอะไรที่เคยกิน
แต่หอมนะมันจะมีกลิ่นแบบ ดอกไม้อะ
ใช่ อะไรนึกไม่ออก วันนี้เราซื้อน้ำไป น้ำมีน้ำอะไรบ้างนะ น้ำ
กุหลาบบาท
กุหลาบเท่าไหร่
สามสิบบาท
อ่า แล้วน้ำดาหลาอีกเท่าไหร่
สามสิบบาท
ขนม ขนมถ้วยเท่าไหร่
สามสิบบาท
ขนมครก
ยี่สิบ
ขนมบ้าบิน
สามสิบบาท
แล้วอะไรอีก
อีจู
เท่าไหร่
ยี่สิบบาท
แล้วก็อันนี้คือเซซ่าอารยธรรม
ไก่หนึ่งร้อยบาท
ไก่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ขนมจีน
ขนมจีนหนึ่งร้อยบาทเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
มีอะไรอีกอ่ะ อ๋อมีน้ำ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า น้ำ น้ำปลื้มตาเสือด้วยนะ ถ้ำเสือนะคะ
ก็ภาชนะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระดาษหรือไม่ก็ถ้าร้านไหนมีจานกระเบื้องก็จะใช้เป็นจานที่ล้างได้ซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็น new normal เนาะมันอาจจะไม่ชินนิดหน่อยแต่ก็ช่วยๆกันโลกเราจะได้มีคาร์บอนน้อยลงครับ นั่นเอง
ไปไหนคะ
ทิ้งขยะ ก็นะครับทุกคนตรงนี้จะเป็นโซนแยกขยะของตลาด ก็จะแยกแบบแยกละเอียดมากเลยที่นี่ก็คือไม้กระดาษเศษอาหารขยะอินทรีย์ก็คือพวกใบตองอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ขยะรีไซเคิลที่เป็นพลาสติกแล้วก็ขยะทั่วไปที่เราอาจจะไม่สามารถแยกมันออกจากกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยพวกเศษอาหารขยะอินทรีย์ต่างๆเนี่ยทางตลาดก็จะนำไปทำเป็นน้ำหมักปรับปรุงดินซึ่งเขามีแจกฟรีตรงจุดนี้นะครับถ้าใครแยกขยะก็มารับน้ำหมักไปได้
ด้านโน้นก็มี
อันนี้ต้องไปผสมน้ำเพิ่มไหมครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ผสมน้ำเพิ่มถ้าเราลดต้นไม้
อ๋อก็คือ
ถ้าเราไปลดต้นไม้เราก็ผสมหนึ่งต่อสิบก็ได้
หนึ่งขวด
ครับหรือจะไปปรับปรุงบำรุงดินก็ได้ครับเอาไปใช้
อ๋อ พอดีแม่เขาหมักดินปลูกต้นไม้อยู่เหมือนกัน
เออนั่นแหละนั่นนั่นแหละชอบเพราะว่าจะทำให้ดินร่วนซุย
ก็คือเอาอันนี้ผสมน้ำแล้วก็ลด อืม
หนึ่งช้อนกับน้ำสิบลิตรก็ได้
อ๋อ
น้ำสิบลิตรหนึ่งหนึ่งช้อนแกงนะฮะ
หนึ่งช้อนโอ้
หนึ่งช้อนแกง
แล้วรดต้นไม้นะ
ก็คือได้มาจากพวกเศษขยะที่แยก
เพิ่มจุลินทรีย์และทำให้
เศษขยะเศษอาหาร
พวกนี้เลย
อินทรีย์ในดินเยอะมากขึ้นดินจะนุ่มฮะ
ของเราเนี่ย ครับ จากเศษเศษเศษอาหารตัวนี้
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปให้ผมหน่อย
เราต้องเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชฮะ
เอาพี่ไปถ่ายรูป
ครับ
อ่าฮะ
ผมหน่อยครับ
ครับ มาพี่จอร์จ
จะไป มอบตัวนี้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็จบภารกิจ การมาเที่ยวตลาดริมน้ำจามจุรีบ้านถ้ำเสือของเรานะครับ
จามจุรี ใช่ค่ะ
ก็อิ่มอร่อยแล้วแถมยังได้ของฟรีกลับบ้านช่วง <coughs> บ่ายๆเกือบเกือบเย็นก็คนก็จะเริ่มบางลงแล้ว ก็
ใช่
ความจอกแจกจอแจก็จะน้อยลงแต่นานาที่ตลาดก็บอกว่าตอนเย็นก็ยังมีอยู่คนสามารถมาได้เหมือนกัน
ใช่ ก็ยิ่งถ้าแบบเป็นช่วงวันหยุดยาวใช่ไหม ก็แถวเนี้ยก็จะมีรีสอร์ทเยอะ มีโฮมสเตย์ แล้วโดยเฉพาะเนี่ยใกล้ๆกับตรงเนี้ยจะมีโฮมสเตย์บ้านถ้ำเสือนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิ- วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว เป็น เป็นชุมชนตัวอย่างในด้านของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งจากที่เรามาเที่ยวแบบไม่ ไม่คิดหวังอะไร แค่เที่ยวเฉยๆ วันนี้เราได้ เราได้ข้อคิดที่ดีกลับบ้านไปด้วย ก็คือการที่เราแยกขยะ ต่อให้มันจะเป็นการแยกขยะเล็กๆน้อยๆในบ้านของเรานะคะ อาจจะยุ่งยากกับเรามากหน่อย แต่ว่าคือ
ตามสโลแกนของชุมชนแล้วก็ตลาดริมน้ำตรงนี้นะครับ ก็คือหนักที่เราเบาที่โลก
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าช่วยกันฝากทุกคนนะครับ ตลาดจามจุรี
จามจุรี
บ้านถ้ำเสือ
นะคะใช่ค่ะ ขอบคุณด้วยสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Rasorn On Air Rasorn ออนไลน์ในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ทั้ง Facebook TikTok YouTube โดยเฉพาะ YouTube ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็เรามี Affiliate ที่เป็นค่าขนม
แก้วน้ำ อืม
ของเราในทุกเดือน ก็ฝากทุกคน ถ้าใครสนใจแก้วน้ำเก็บความเย็นก็ไทโซนะคะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ค่ะ เอ้ยใต้ลิงก์ครับ อะไรเนี่ย
ตรงไหนสักตรงหนึ่งแล้วกันนะทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสดใสไปกับโลกใบนี้นะคะ แล้วก็นอกจากเราสนุกสดใสแล้วก็อย่าทะ อย่าลืมทำให้โลกของเราสดใสอยู่อย่างนี้กับเราไปนานๆนะคะ หนักที่เราเบาที่โลกช่วยกันรักโลกของเราให้มากๆ แล้วก็คัดแยกขยะแล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่จะให้ เอ่อ เป็นประโยชน์กับโลกของเราให้โลกของเราอยู่ได้นานๆเลยนะทุกคน
ค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ Rasorn On Air ลาไปก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ